สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผมกับชมรมรวมช่างด้วยใจสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะฮะสนับสนุนโดยอาจารย์ใหญ่หรือใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะวันนี้ผมถ้าพูดถึงเรื่องของรถยนต์เราพยายามที่จะบอกทุกคนนะฮะเรื่องของรถยนต์นั้นสำคัญทุกคนต้องใช้รถใช้ถนนนะฮะเมื่อไร เรามีบ้านและเราต้องมีรถยนต์ในการที่จะใช้รถยนต์ในการทำงาน สิ่งที่สำคัญตามมาอีกอย่างหนึ่งคือการบำรุงและก็ดูแลรักษารถยนต์วันนี้ผมอยู่ที่อู่อู่หนึ่งอู่ไม่ได้ใหญ่มากมายแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปแต่เป็นอู่ที่มีความสามารถ มีความแบบเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลและก็รักษาเครื่องยนต์รถยนต์ของท่านแน่นอน เป็นอู่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเล็กๆนะฮะเรามารู้จักกับอาจารย์ออสกันก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ติ่งครับสวัสดีครับ
เอาอาจารย์ออสชื่ออู่เต็มๆชื่ออู่อะไรนะ
อ่าตอนนี้ผมใช้อ่าหกสิบแปดสวิต
หกสิบแปดเซอร์วิส
หกสิบแปดนะครับ
อืมหกสิบแปด
หกสิบแปดสวิต
ก็หกแปด
อ่าหกแปดสวิต
ผมไม่ได้ไม่ได้ให้หวยใช่ไหมไม่ได้ให้หวยนะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
<laughs> อู่คือถ้าพิมพ์ใน
หกสิบ
Google นี่เจอใช่ไหม
อ่าผมยังไม่ได้ลงไปขนาดนั้น
ยังไม่ได้ลงนะแต่แต่คือสามารถโทรได้
ครับ แต่เจอครับที่ใน YouTube โลน่าจะมีอยู่
อ่าใน YouTube ก็มีอยู่นะครับใครที่สนใจพูดถึงอาจารย์ออสก่อน
มีครับมีอยู่ ครับผม
นะอาจารย์ รู้จักในเรื่องของระบบเครื่องยนต์แล้วมามาทำอู่ได้ยังไงกัน
จริงๆผมผมเรียนช่างยนต์มา
ในอดีตเลย อ๋อเรียนคือจบช่างยนต์อยู่แล้ว
จับช่างยนต์อยู่แล้ว
แสดงว่าชอบมาตั้งแต่เด็กเกี่ยวเรื่องของรถยนต์
ไม่ขโมยขโมยพ่อมาก่อนรถทงรถไถนี่ขโมยพังไปหลายคันแล้วครับ
อ๋อ เขาอันนี้คือขโมยซ่อมใช่ไหมแกะนู่นแกะนี่เลยอยากรู้
ขโมยซ่อม แกะแกะแกะแล้วประกอบไม่ได้ครับ
อ๋อ
แกะแบบจริงๆแล้วพ่อให้เรียนให้เรียนพาณิชย์ จริงๆอ่ะ
อืม
ผม
เรียนเรื่องบัญชงบัญชี
ใช่เพราะ
เราไม่ชอบ
พ่อเขาทำงานไปรษณีย์มาก่อนเขาจะให้ไปแทนเขาที่ไปรษณีย์
อ่าอ่า อยู่อยู่จังหวัดไหนอาจารย์
ปทุม
เดิม
ปทุมปทุม
อ่ะดั้งเดิมเลยคืออยู่ปทุมธานีแต่ตอนนี้ก็มา
ปทุมปทุมปทุม อาศัย
โรงแรมปากทานอยู่ที่
อาศัยเมียอยู่
อ๋อ อุ้ยพูดซะน่ากลัวเลยอาศัยเมียอยู่
อาศัยเมียอยู่
แสดงว่าตอนนี้ก็คืออาศัยเงินเมียด้วย
ใช่ครับอาศัยเงินเราแต่ว่าเงินของเมีย
นะฮะ อ่ะ เราเป็นคนหาแต่เวลาจะขอต้องไปขอเมีย
เราหา ใช่
ไม่ใช่เราไม่สามารถที่จะซื้ออะไร <laughs> เหมือนกันหมดเลยครับ
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์มันเป็นหลักการทั่วประเทศใช้ใช้ใช้กันทั่วโลกครับ
ทั่วประเทศนะครับ อ่ะแล้วอาจารย์พอทำเรื่องของตัวนี้
เอ่อก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เราก็จากหลังจากที่เอ่อเรียนเสร็จแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานด้านนี้โดยตรง
อืม ครับ
ไปทำงานโรงงานถ้อยเสียได้โควต้าไป
อืม ครับ
เสร็จจากนั้นมาก็ เปลี่ยนงานไปเรื่อย
อืม
เปลี่ยนงานไปหลายงานจนพักหลังเมื่อปีสักสามแปดสามเก้าเนี่ย
อืม
ไปทำบริษัท นม
อืมอืม
โดน ประมาทว่าเฮ้ยมึงทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมา
อืม
จับแท็กซี่เลย
อืม
มาทำแท็กซี่พอทำไปทำมาคราวนี้ในเพื่อนในกลุ่มเราเนี่ย หาที่ซ่อมไม่ได้
ครับ
เฮ้ยเราความรู้เรามี
อืม
แล้วก็ทำแท็กซี่มาเรื่อยจนตอนหลังมันบูมใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นจนผมมีตอนนั้นแท็กซี่มายี่สิบกว่าคัน
คือจับแท็กซี่หมายถึงว่าการ
เมื่อก่อนนี้ก่อนที่เราเรา
เจ้าของจับซ่อมฮะเรื่องซ่อมหรือว่าจับแท็กซี่
จับขับเองเลยตอนนั้นขับเอง
ขับอ๋ออืมอืม
จะดูตลาดว่ามันเป็นไงบ้าง
อืม
ตอนหลังก็เลยมาทำแท็กซี่มาทำเป็นอู่เลย
อืม
ทำเป็นอู่แท็กซี่เลย ก่อนที่ทำอู่แท็กซี่เนี่ยเราเอารถไปซ่อมหลายๆที่
อืม
แล้วมันไม่ได้อย่างใจ
ครับ
มันไม่ได้อย่างใจเราอะแต่ละที่ทำงานให้ไม่ได้อย่างใจเฮ้ยเฮ้ยเรามีฝีมือ
อืม อืม
เครื่องมือไม้มือเรามี
อืม
ก็หวดเองเลย ตั้งแต่นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำอู่มาตลอด
ทำอู่มาเลยตลอดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ตอนนั้นเป็นไงบ้างช่วงแรกทำอู่เนี่ยมันพูดง่ายๆผมไม่ต้องพูดถึงเรื่องของสารเคลือบอะไรต่างๆเลยไม่ต้องไปพูดเลย
อ่ะยังยัง ไม่มีเมื่อก่อนไม่มีตัวนี้ถ้ามีตัวนี้สนุกกว่านี้อีกครับ
เออ ตอนนั้นไม่มีเนี่ยเวลาจะแก้รถยนต์แต่ละครั้งมันมันยากลำบากนะ
ยากนะยากนะหนึ่ง
อืม
โดยอะไหล่แล้วเนี่ยมันก็หายากอะไหล่ช่วงนั้นก็แพงรถรุ่นใหม่ๆนะครับ
อืม ครับ อืม
ร้านอะไหล่ก็จะมีน้อย
อืม
อพอมีน้อยปุ๊บเนี่ยอะไหล่มันราคามันจะสูง
อืม
ถ้าทำเป็นรถบ้านรถแท็กซี่เนี่ยปัญหาจะเยอะมากเลย
ครับ
ต้องการต้นทุนต่ำ
อ่ะ
ลูกค้าต้องการต้นทุนต่ำ
ครับ
ครับเพื่อจะลดค่าครองชีพแล้วค่ารายจ่ายของของแต่ละรายการเมื่อก่อนส่งรถกันคันหนึ่งนี่
อืม
เดือนหนึ่งต้องมี สองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นกว่าบาทในเมื่อสักปีไม่เกินสี่สิบเมื่อก่อนนี่ถือว่าเยอะนะ
ก็ประมาณสิบกว่าปีโอ้โหถ้าสองหมื่นกว่านี่ตายเลยนะเออใช่มันมันถือว่าเยอะนะ
ยี่สิบปี ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ครับ
อย่างผมขนาด
ประมาณสี่สิบอ่ะ
งวดนี้แค่หมื่นครึ่งหมื่นผมยังโอ้โหกุมขมับเหนื่อยแล้ว
ใช่ใช่แต่เมื่อก่อนหาเงินง่ายครับถ้าเป็นแท็กซี่หาเงินง่ายมากแป๊บเดียวเอง
อืม อืม
ออกไปแป๊บเดียวนี่ได้ตังค์ละออกไปแป๊บเดียวได้ตังค์แต่ปัญหาคือ
ครับ
เวลาซ่อมเนี่ย วันเข้าพรุ่งนี้เข้าพรุ่งนี้เข้าไม่ได้
อืม ได้ได้
ซ่อมต้องซ่อมให้จบขาดแล้ววิ่งแล้วยาวเดือนหนึ่งซ่อมสักครั้งหนึ่งถึงจะถึงจะถูกอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ถ้าถ้าซ่อมเราไม่ขาดปุ๊บเนี่ย
ครับ
หาเงินไม่ได้
อืม
ตายรถโดนยึดกันหมดครับ มันเป็นแบบนั้น
อืม
เราก็เลยมาทำทำเฉพาะในกลุ่มเล็กๆของพวกเราก่อน
ก็เราก่อนอ่ะครับ
ใช่พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมัน work เว้ยลูกค้ากับเพื่อนฝูงเรามาทีนี้ก็จะบอกต่อกันไปเลย
อืม อืม
จนลูกค้าเราเยอะมากเลยยันนู่นนะครับรถป้ายดำเอ่อรถวิ่งสุวรรณภูมิเมื่อก่อนเนี่ยเยอะมาก
อืม อ่าอ่า
ครับก็จะเข้ามา
เข้ามาหาเราแล้วให้เราดูแลเรื่องการดูแลรถยนต์
ใช่ ใช่ใช่พอตอนหลังตอนหลังผมก็เลิก
อืมอ้าวทำทำไมถึงได้เลิกไปครับ
เพราะว่า ช่วงนั้นเราเล่นรถเราเล่นรถเก่าตอนนั้นเราเล่นรถเก่าก็คือเป็นพวก
อืมอืม
เอ่อฟอร์ดมาสด้า
อืม
เซนทรานิสสัน
ครับ
สามห่วงโตต้าประมาณนี้ประมาณนี้พอ
ได้ข่าวได้ข่าวว่าเล่นรถเก่ามอเตอร์ไซค์ก็เล่นด้วยอย่างเงี้ย
ก็โอเคอยู่ <laughs>
<laughs> เราต้องทำสักนิดนึงโอ้แจ๋วมาก
ทีทีนี้ ทีนี้พอรีโม่เริ่มออก
อ่ะ
คนมันเริ่มไปหนีทรงรถมันเปลี่ยน
อืม
ตอนนั้น
ครับ
รีโมทติดออกแล้วทรงรถมันเปลี่ยนแล้ว
อืม
คราวนี้รถเก่าจะหาเงินยากแล้ว
อืม
คราวนี้คันไหนเริ่มหมดอายุเราก็เลิกเราก็ให้คนขับไปบ้างคนไหนอยู่กับเราจนนานเราก็ให้คนขับไปบ้างยกให้เขาไปเลย
อืม
เมื่อก่อนนี้นะครับ จนตอนหลังเราก็เลิกไปโดยปริยายโดยมาทำอู่โดยเต็มตัวคราวนี้ทำอู่อย่างเดียว
อืม ช่วงที่ทำอู่เต็มตัวช่วงประมาณปีพศอะไร
น่าจะสี่สองสี่สาม
สี่สองสี่สามก็ประมาณสักสิบกว่าปีเหมือนกันนะ
ยี่สิบละยี่สิบปีแล้วยี่สิบปีแล้วครับ
สิบยี่สิบโอ้โหยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีก็ถือว่านานก็คือทำมาตลอดก็ไม่ยังไม่เคยเปลี่ยนอาชีพเลย
ยี่สิบปีแล้ว ยังไม่เคย
ก็เป็นอู่อยู่
ใช่
จนตั้งแต่เริ่มต้นตอนนั้นอาจจะมีลูกค้าบ้าง เดิมจากที่เราเคยเป็นแท็กซี่มาก่อน ลูกค้าเก่าคือตามมา
ก็ทุกลูก ก็ยังตามมาก็ยังตามมายังตามมา
ก็ตามมาอยู่ อ่ะอันนั้นคือจบไปครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี้ย
อืม
แต่ก่อนเนี่ยทำงานจะซ่อมเกียร์ซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมลูกสูบกระบอกสูบดูนู่นนี่ไอ้นู่นรั่วไอ้นี่เป็น มันงานมันเยอะขึ้นเหนื่อย
งานผมว่างานมันมันมันวงมันกว้าง
อ่า
วงมันกว้างมาก
แต่แต่ในการระบบของการซ่อมที่ผมที่ผมบอกว่าเหนื่อยเพราะอะไรเพราะมันไม่มีตัวช่วย
ไม่มีตัวช่วยใช่ใช่
ตอนเนี้ยมันมามีตัวช่วยคือเรื่องของสาร
ใช่
เคลือบต่างๆจากปกติแต่ก่อนสมมติผมยกตัวอย่าง
ใช่ใช่
ลูกสูบถ้าเป็นรอย ฝาสูบเป็นรอยเป็นอะไรนิดเดียว
ครับ
คุณต้องเปลี่ยนแหละต้องมาฟาสต้องมาอะไรพวกแต่ตอนนี้มีเรื่องของสารเคลือบต่างๆทุกตัวเราไม่ต้องอธิบายก่อนแล้วกันถ้าอยากรู้ว่าตัวไหนบ้างโทรหาอู่ช่างออส
ใช่ใช่ ใช่ ได้ได้
ได้เลยนะครับก็คือของอู่หกแปดเซอร์วิส
ใช่ครับใช่
มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยถามเลยว่าเอ๊ะจะดูแลยังไงทำยังไงแล้วมีสารตัวไหนบ้างเดี๋ยวก็หลังไมค์คุณไปโทรติดต่อกันได้เลย
ได้ครับได้ต้องปรึกษาก่อนได้ครับปรึกษาก่อน
ถามเลยว่า อ่า มารู้จักเรื่องของสารเคลือบพวกนี้อ่ะนี่วิธีวัน ล้างหัวฉีดเคลือบเกียร์เคลือบบาวาล์วเคลือบกระบอกสูบเคลือบ power มารู้จักนี้ได้ไง
เอ่อเราเราเราดู YouTube ดูดูไม่กี่ครั้งครับดูไม่กี่ครั้ง
ครับ
ทีนี้
ดูไม่กี่ครั้งเชื่อมั่นเหรอครับดูไม่กี่ครั้งเนี่ย
ไม่ยังครับยังไม่ใช่ไม่ใช่ว่าดูแล้วเราจะเชื่อมั่นเลยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ยัง อ่า
เราพอดูสักครั้งสองครั้งของอาจารย์แล้วก็คือเวลาที่ผมดูไม่มีหรอกครับมันจะมีแค่ช่วงระยะเวลานั่งนั่งกินข้าวแล้วก็หยิบมาดูอย่างเงี้ยครับหลักๆเสร็จแล้วเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจะต้องเดินทางไปลำปาง
ครับ อืม ครับ
ไปซ่อมรถลูกค้ารถลูกค้าพังอยู่ที่ลำปาง
อ่า ครับ
พอเดินทางไปได้สักครึ่งทางได้
อืม
นะเกิดลูกค้าส่งรูปมาให้ดู ว่า รถเป็นสภาพแบบนี้
อ่า
อาการที่เสียเป็นแบบนี้
ครับ
ผลปรากฏว่ามันขึ้นไปซ่อมไม่ได้
อืม
อ่าเราก็จะเสียเวลาไปแล้ว ก็คือต้องยกรถกลับมาเข้ากรุงเทพ
อืม
ผมก็เลยม้วนรถกลับเลยครับ
ครับ
ม้วนรถกลับมาก็เลยนึกขึ้นได้เอ้ยเดี๋ยวแวะเข้าตาคีหน่อยสิ
อืมไหนๆก็ผ่านแล้ว
อ่ะได้ผ่านแล้วทางผ่านแล้วแวะเข้าไปดูเข้าไปดู
อ่า อืม
ก็พอเข้าไปก็ไปเจออาจารย์ใหญ่พอดีก็เลยถามว่าผมจะมาอ่า เติมสารเคลือบเนี่ย อ่าล้างพวกควันดำเนี่ย
อืม ครับ
จะได้ไหมอาจารย์บอกได้เลยทำเลยทำทำเลยก็ทำเลยครับลอง
อืม อาจารย์ใหญ่รู้ไหมตอนนั้นรู้ว่าเราเป็นช่างไหม
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้ผม
ไม่บอกด้วยอุบอิบไว้ก่อนเหมือนเราเป็น
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกอันนี้อันนี้มีคลิปอันนี้มีคลิปอยู่ในยูทูบ
เจ้าของรถ อ่า ครับ
ไม่ไม่บอกผมไม่บอกผมหมกไปครับหมกผมผมก็ดูเขาทำอะไรยังไงดูว่าเขาใช้สารตัวไหนบ้างเราคุยกันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า อืม อืม อืม
ว่าเหมือนใน YouTube ไหม
ครับ
อ่าเร่งมาได้ควันดำตุ๊บเลยรถผมอะ
อ่า
ว่าก็ลองใช้ หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้ว ทำอะไรเรียบร้อยแล้วไปลองรถหนึ่งรถลื่นดี
อืม
ควันดำ อ่าน้อยลง
ไหนลอง
น้อยลงเยอะครับน้อยลงเยอะ
อ่ะ จำ
อ่าเฮ้ยเราก็มองว่ารู้สึกว่าดีผมก็เลย สั่งกลับมาหนึ่งชุด
อืม
มาลองอีกครับ
น่าลอง
มาลองว่ามันเป็นยังไงมันดีจริงไหมขากลับมาแล้วก็วิ่งลองวิ่งรถดูว่าเฮ้ยมันเบาขึ้นหนึ่งรถเบาขึ้น
อืม อืม
วิ่งดีขึ้นพวงมาลัยเบาขึ้น
ครับ
อ่าเกียร์เข้าง่ายขึ้น
อ่า
ผมมองว่ามันตอบโจทย์ ครับเฮ้ย
อืม
ในลูกค้าเราเยอะอยู่แล้วเราก็มองว่า ตัวนี้น่าจะเอามา ช่วยลูกค้าเราได้
อืม
เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงหนัก
อืม
อ่าแล้วก็มองว่าตอนหลังก็เริ่มเริ่มสั่งเข้ามาใช้
ครับ เพราะเพราะเพราะตอนสั่งเข้ามาใช้อาจารย์ใหญ่เริ่มรู้ยังว่าเราเป็นช่างละ
จนทุกวัน ไอ้ยผมบอกตั้งแต่วันนั้น
ไม่รู้ อ๋อพอวันนั้นคือบอกเลย
ผมบอกเลยผมบอกเลย
เออบอกแกแกก็เลยอ้าวโอเคเป็นช่างอ้าว
อ่า อ่ะโอเคอ่ะอ่ะโอเค
ก็ สั่งผลิตภัณฑ์ไปใช้ที่อู่ได้
ก็สั่งใช้ได้
ก็เลยกลายเป็นตั้งแต่นั้นมาก็คือเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ใหญ่มาตลอด
ใช่ครับใช่ก็คือเราก็นำเข้ามาใช้นำมาใช้ผลปรากฏว่าการตอบรับดีมาก
อ่ะพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์
ครับ
ลูกค้าหลายคนเนี่ยกว่าจะมา ใช้เนี่ยหนึ่งเขาต้องเชื่อเรื่องของอู่
ใช่ครับ
ก่อนว่าเฮ้ยอู่ใช้แล้วเฮ้ยมันดีจริงมันเป็นอย่างนี้จริง
อืม
หรือคนยังไม่เคยลองเขาก็ต้องลองก่อนว่าเขาดีจริงหรือไม่อย่างไร
ใช่ครับใช่
มีความสำคัญหรือความจำเป็นในการใช้เรื่องของสารเนี่ยสมมติว่าอ่ะอย่างผมมีรถคันหนึ่งอ่ะเฮ้ยผมจะมองว่าเฮ้ยมันจำเป็นไหมมันไม่จำเป็นหรอกมั้งซ่อมก็ได้ถ้าในความรู้สึกช่างถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยเราคิดยังไง
ถ้าซ่อมครับ
อ่ะ
ถ้าซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้แบบนี้
อืม
เพื่อจะยืดอายุ ยืดอายุของการการงานซ่อมออกไป
อ่ะ
ให้ได้เยอะประสิทธิภาพก็จะได้เยอะการสึกหรอก็จะลดลง
ลดลง
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆสมมติอ่ะผมซ่อมลูกสูบกระบอกสูบผมมีรอยผมไม่ใส่สารตรงเนี้ยมันก็ซ่อมได้ทำได้มันก็ได้แค่ระยะหนึ่ง
ใช่ ใช่
สมมติอ่ะได้สักสองปี
อืม
เอาแค่นั้นแต่ถ้าพอคุณมาใส่สารเคลือบต่างๆอ่ะอย่างวิธีวันใส่ไปปุ๊บเฮ้ยมันยืดได้อีก
ใช่
อีกปีหรือสองปีอ่ะถามว่าคุณคุ้มกว่าป่ะคุณเสียอีกแค่ไม่กี่บาทอ่ะหลักร้อยอ่ะ
คุ้มก็คุ้มคุ้ม ใช่ใช่ใช่คุ้มคุ้ม
มันคุ้มกว่าอืม
ก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็งานซ่อมผมจะน้อยลงมาก
อืม
นานใช้วิธีการ ตรวจเช็คอาการเบื้องต้นแล้วอ่า ตัวนี้ใช้ดีนะ
อืม
ตัวนี้ลองลองตัวนี้นะ ลดค่าใช้จ่ายลูกค้าในการ overhaul ใหญ่ซ่อมใหญ่ได้
อืม
ถ้ารถไม่ต้อง overhaul หนัก
ครับ
แต่ถ้าเป็นงานเล็กๆน้อยๆเราเอาพวกนี้ไปเสริมมันมันก็ยืดอายุไปได้อีก ยืดเงินในกระเป๋าลูกค้าไปได้อีกในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
อืม แทนที่จะเสียเป็นโหหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่ต้องมันก็เสียน้อยลง
ใช่ใช่ น้อยลง
อันนี้คือหลักการของอาจารย์ออส
ใช่ครับ
ทุกคนแม้กระทั่งลูกค้าเก่าอ่ะถึงได้ตามมาเพราะอาจารย์ออสจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะขายอย่างเดียวขายอย่างเดียว
ฟันธงว่าซ่อมแน่นอน
เออ
ฟันธงว่าโอ้ฮอนเครื่องแน่นอนยังยังไม่ต้องครับ
อืม เราต้องมามาดูมา
ครับหลังจากซ่อมแล้วผมก็จะใส่พวกนี้เหมือนกัน
อืม
และทีนี้ทำไมก่อนซ่อมเราไม่ใส่ก่อนล่ะ
อืม
ก่อนซ่อมใส่ก่อนเลย
อืม
เพราะหลังซ่อมบางทีก็ไม่ต้องใส่ด้วยซ้ำไป เราใส่ไปก่อนเลยก่อนซ่อมถ้ามันดีลูกค้าก็ไม่ต้องซ่อมเลย
อ่า
อืมถ้ามัน
คือให้เขาเห็น
ใช่เขาเห็นก่อนว่าเฮ้ย
อืม
มันมันมันได้ผลบางจริงวันคนได้ผลจริงบางคัน
ครับ
บางคันได้ผลจริง
เพราะเพราะลูกค้าเนี่ยผมบอกว่าสมมติถ้าอาจารย์อ๋อใส่ใส่ไปก่อนอย่างผมเป็นลูกค้าผมใส่ก่อนแล้วเรามานึกในใจอุ้ยใส่ก่อนแล้วถ้ามันไม่ดีผมก็ต้องมาเสียอีกก็สิเนี่ยใส่ไปแล้วผมก็ต้องไปเสียพันแล้ว
ไม่ ไม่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 ได้เสีย
เพราะตัวนี้มันเท่ากับเหมือนเคลือบไปแล้วมันไม่ได้
มันไม่ได้เสียทุกตัวใช่มันเคลือบแล้ว
เคลือบแล้วแต่ถ้ามันไม่หายจริงเราก็มาดูอาการอื่นที่ว่ามันจุดไหนตรงไหนตรงไหนอะไรอีกทีหนึ่งแค่นั้นแต่
ใช่ ใช่อาการหนักที่มันหนักหนักมาก่อนใช่ เพราะหลังหลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็ต้องใส่พวกนี้เหมือนกันเพื่อจะยืดอายุชิ้นงานเหมือนกัน
ยืด นั้นลูกค้าสบายใจได้เลยครับมาที่ช่างออส
ครับ
จบที่เดียวนะฮะไม่ต้องไปกลัวและสมมติบางคนบอกว่าผมอยากใส่อ่ะนะ
อยากใส่ใส่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออผมอยากใส่ผมผมรถผมไม่ได้เป็นไรผมอยากดูบำรุงเฉยๆอ่ะ
ผมอยากใส่เยอะครับเยอะเยอะเยอะมีอย่างนี้มาเยอะครับ
ก็มาได้เลย
มาได้เลยครับ
อาจารย์ใส่ให้ได้เลยสบายสบาย
ใส่ได้เลยครับใส่ได้เลย
ทุกตัว
ใช่ครับใช่ครับ ไม่เสียไม่เสียตังค์ครับใส่ให้ฟรีถ้าถ้าถ้ามามาใส่ที่ผมผมใส่ให้ฟรี
นี่ ครับ ใส่ให้ฟรีนี่คือแต่แต่เสียค่าน้ำยา
เสียค่าน้ำยาเสียค่าน้ำยา
ครับไม่ต้องเสียค่าแรง
เสียค่าแรง
นะพอบอกใส่ให้ฟรีผมดีใจเลย
ยกเว้นยก ยกเว้นบางตัวที่มันใส่ยากมีค่าแรงบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยครับบางตัวนี่เกียร์ใส่ยากมากครับใส่ยากมากซึ่งใช้เวลาเงี้ยโอเคเรามีค่าแรงนิดหน่อยเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับไม่เยอะ
ค่ามีนิดหน่อยอ่า อืมอืม ใช่ อืมอันนี้คือหลักๆที่เห็นเนี่ยคือจริงๆมันมีหลายหลายตัว
สิบสิบสอง
สิบสองตัวอยู่แล้วสิบสองตัวเนี่ยเดี๋ยวท่านมาโทรถามได้เลยว่ามีอะไรบ้าง
สิบสอง ได้ใช่
มีตอนนี้คือหลักๆมันจะมีแค่ล้างล้างหัวฉีด
ครับ
วีทีวัน
ครับ
สารเคลือบเกียร์เคลือบบาวาล์วเคลือบกระบอกสูบ
ครับ ใช่ครับ
นะแล้วมันจะมีเรื่องของตัว flushing อ่า
ตัวฟัชชิ่งใช่ฟัชชิ่ง
flushing น้ำมันเกียร์ล้าง
อ่า
เอ่อแล้วก็ใส่ในเกียร์ที่เกียร์กระปุกแยกไปอีก
น่ามีเกียร์กระปุกมีเฟืองท้ายมีอะไรพวกนี้แยกออกไปครับมีสิบสองตัวเดี๋ยวรายละเอียดก็นั้นเขาคุยกันอีกทีใช่
นะของเกียร์ ใช่ อันนั้น อันนั้นเดี๋ยวเรา มาประสานงานปรึกษาดู นะครับแต่
รถแต่ละรุ่นใช้เหมือนกัน
ที่สำคัญหลายท่านดูคลิปนี้แล้วเอ้ยอยากมาใช้บริการต้อง
โทรติดต่อเท่านั้น
ติดต่อเบอร์โทรอย่างเดียวจู่ๆคุณจะบอกว่ามาถึงเลยเห็นใน
ครับ
YouTube ปักหมุดไว้เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ใน YouTube คุณปักหมุดคุณมาถึงตุ้ม อ้าวไม่ได้ซ่อมช่างบอกว่าไม่ว่างต้องกลับไปคุณเสียเวลา
ใช่โทรหาผมก่อน
เพราะว่า อาจารย์ออสใส่ใจในเรื่องของการดูแลแต่ละคันให้จบให้ได้ไม่ใช่ว่าอยู่โอ๊ยคันนู้นยังไม่เสร็จคันนี้คันนี้ยังไม่เสร็จไปคันนู้นไม่
มีสองที่ ใช่ ครับ
อาจารย์ออสอยากให้ เออเขาเรียกว่าเรียงคิวและดูแลทุกคันอย่างเป็นกันเองให้ถึงจุดให้แบบรถคุณนี่แบบเรียบร้อย
ดูแลทุกคันครับ ดูแลทุกคัน ใช่ ใช่ ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ออสมากเลยที่มาใส่ใจในเรื่องของการดูแลลูกค้าอย่างเป็นกันเองแล้วก็แบบสุดยอดมีอะไรปรึกษาปัญหาได้นะสอบถามเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ออสเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ได้ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับวันนี้นะครับกับอู่อาจารย์ออสนะครับอู่ หกแปด เซอร์วิสนะฮะจังหวัดนนทบุรีท่านโทรศัพท์มาได้เลยนะครับเรามีเบอร์โชว์ด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว
มีปทุมอีกหนึ่งที่ครับที่ที่ปทุม
ครับอะไรครับอาจารย์
ที่มีมีที่ปทุมอีกหนึ่งที่
มีที่จังหวัดปทุมด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะมีปักหมุดไว้มีเบอร์โทรถามอาจารย์ออสแล้วกันมีจังหวัดปทุมจังหวัดนนทบุรีในอนาคตอาจจะมีสาขาของหนึ่งหกแปด
ครับ
เซอร์วิสเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับมีสาขาแก รวยครับแต่ไม่รู้ว่าเงินเนี่ยแกไม่ได้เก็บครับเพราะว่าเมียแกเก็บอย่างเดียว <laughs> เอาวันนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะไปที่จังหวัดไหนอูไหนคอยติดตามชมรมรวมช่างด้วยใจของเรานะครับแล้วก็บริษัทสปีดหนึ่งหกแปดวิธีวันสารเคลือบของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งรับรองประสิทธิภาพเต็ม
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ